สถานการณ์ตอนนี้แย่ตึกถล่มรถเครนล้มแล้วก็มีเศษซากอิฐปูนอะไรเนี่ยมาถล่มลงมากองที่ทางด่วนดินแดงทำให้ทางด่วนปิดถ้าอาคารเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยโอเคเขาไม่มีมาตรการป้องกันแผ่นดินไหวแต่อาคารที่สร้างตอนนี้มันต้องมีมาตรการป้องกันแผ่นดินไหวแล้วว่าคุณต้องกันได้กี่ริกเตอร์กี่ริกเตอร์คุณถึงจะสร้างตึกสูงถ้าตึกสูงขนาดนี้คุณต้องป้องกันได้กี่ริกเตอร์มันมีข้อกำหนดหมดความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่โดยเฉพาะยิ่งคนตายไปกี่คนหอบังคับการบินบอกให้เครื่องทุกลำหยุดหมดรออย่างน้อยสามสิบนาทีทุกลำขณะนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหวหอบังคับการบินได้ทำการอพยพคุณบินขึ้นไปเดี๋ยวไม่มีคน control เครื่องเครื่องวิ่งขึ้น tower tower ให้เครื่องวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นไปต่อไปแล้วใคร control ต่อมันก็ต้องส่งต่อให้เรดาร์ทีนี้เรดาร์มันเขาอพยพออกไปแล้วอ่ะเขาก็เลยสรุปเลยไม่ให้ใครวิ่งขึ้นเลยสำนักงานตรวจคนแผ่นดินตึกใหม่ที่สร้างเนี่ยผมว่าตายเยอะถนนพระรามสองมันเป็นลูกคลื่นอย่างนี้เลยก็น่าน่าจะปิดไปเรียบร้อยแล้วนะหาทางจอดหาที่กินข้าวหาที่เติมน้ำมันนั่งกินกาแฟก่อนดีกว่าครับมันคงไม่ไม่คลี่คลายง่ายๆหรอกเพราะว่าทางด่วนก็ปิด บี ที เอส ก็ปิดมันไปไหนไม่ได้อะ